สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ CHONLY แล้วก็น้อง บี วาย ดี อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่เรารอคอยมากเลย นั่นก็คือวันที่ได้คิวติดตั้ง wall charge แล้ว เย้ ซึ่งเราจะติด wall charge กันที่โรงรถนะคะ บริเวณนี้เลย นี่ แต่วันนี้เราไม่ได้แค่จะถ่ายรีวิวนะคะ แต่เราจะมาทำเหมือนเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆละกันสำหรับคนทั่วไปเนาะว่าเวลาเราซื้อรถไฟฟ้าแล้วเนี่ย เราจะต้องติดตั้ง wall charge เนี่ย เราควรจะเปลี่ยนมิเตอร์ติดตั้งได้เลย หรือใช้เกณฑ์อะไรว่าฉันต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ฉันต้องจ่ายอะไรบ้าง เดี๋ยววันเนี้ยชนจะอธิบายให้ฟังหมดเลยค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องติดตั้ง wall charge แบบไหน อย่างแรกเลยนะคะ เพื่อนๆนะต้องสำรวจมิเตอร์ที่บ้านก่อนเนาะว่าที่บ้านของเพื่อนๆเนี่ยมิเตอร์มีขนาดเท่าไหร่นะคะ ว่าเป็นขนาด สิบห้าทับสี่สิบห้า สามสิบทับร้อย ห้าสิบทับร้อยห้าสิบ เป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆเป็น สามสิบทับร้อยขึ้นไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะติดตั้ง wall charge ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนมิเตอร์ แต่ถ้าไปดูมิเตอร์ที่บ้านแล้วเนี่ย เพื่อนๆเป็น สิบห้าทับสี่สิบห้า เนี่ย การติดตั้ง wall charge อาจจะไม่เพียงพอนะคะ เหมือนแบบชาร์จรถมันก็แทบจะเกินโหลดของบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องไปขอเอ่อการไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนมิเตอร์ที่บ้านเนาะ แต่ละบ้านควรต่อวงจรที่สองไหม แต่ชนจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าวงจรที่สองคืออะไรนะคะ
โดยปกติแล้วนะคะ ในบ้านมาตรฐานของเราเนี่ยก็จะมีกันคนละหนึ่งมิเตอร์เนาะซึ่งจะเป็นธรรมดาหรือ TOU ก็ได้นะคะ แล้วแต่บ้าน ซึ่งมิเตอร์เนี่ยก็จะต่อสายไฟเมนเข้าไปที่ตู้ Consumer Unit ของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งในหนึ่งบ้านเนี่ยก็จะมีแค่หนึ่งตู้เนาะซึ่งในตู้ Consumer ก็จะประกอบไปด้วยตัว Main Circuit แล้วก็ตัว Circuit ย่อยนะคะ คราวนี้เพื่อนๆก็มาดูที่มิเตอร์กันนะคะ ว่ามิเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ถ้าเป็นขนาด สามสิบทับร้อยหรือ ห้าสิบทับร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็สามารถที่จะติดตั้ง wall charge ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็น สิบห้าทับสี่สิบห้า เนี่ย มันจะไม่เพียงพอต่อการใช้ทั้งบ้านทั้งรถนะคะ ก็แนะนำให้ติดต่อการไฟฟ้าเพื่อที่จะขอขยายมิเตอร์ค่ะ หลังจากที่เช็คขนาดมิเตอร์ของบ้านกันแล้วนะคะ ถ้ามิเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยเพียงพอที่จะติดตั้งได้เลยเนี่ย ก็สามารถให้ศูนย์มาติดตั้งตัว wall charge ได้เลยค่ะ ซึ่งเขาจะติดตั้งฟรีในกรณีที่ต่อกับตู้ Consumer Unit เดิมของบ้านนะคะ ที่ชนทำกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้เนี่ยนั่นคือจุดที่เขาจะมาต่อให้เรานะคะ ซึ่งเขาจะทำเหมือนตัว wall charge เนี่ยเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งเลยค่ะ ก็คือไปต่อกับตัว circuit ย่อยของบ้านนะคะ และที่สำคัญเนี่ยจะต้องมีตัว อาร์ ซี ดี กันดูดด้วยนะ เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆค่ะ ต่อไปมาดูวงจรที่ สอง กันบ้างค่ะ ที่เป็นแบบเสียเงิน ชนขอแยกเป็นแบบการไฟฟ้านครหลวง แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ เพื่อนๆก็ไปดูละกันว่าเพื่อนๆอยู่ในเขตไหน ชนขอพูดการไฟฟ้านครหลวงก่อนละกัน เพราะว่าการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยสามารถให้หนึ่งบ้านเนี่ยมีได้แค่หนึ่งมิเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นการต่อวงจรที่สองเนี่ยหรือการสร้างตู้คอน sumer ขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็ยังต่อกับมิเตอร์ตัวเดิมค่ะ แค่ดึงสายเมนกันมาอีกชุดหนึ่งสร้างขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็ต่อ wall charge เข้าไปใหม่ค่ะ ที่ชนทำกรอบสี่เหลี่ยมนี้เอาไว้นะคะ นั่นคือจุดที่สร้างขึ้นมาใหม่เลยค่ะ ตู้ wall charge เนี่ยก็จะต่อไปกับตู้คอน sumer ใหม่ได้เลยนะคะ ซึ่งจะไม่ได้ไปยุ่งกับวงจรเดิมของบ้าน ที่สำคัญเลยนะคะ ตู้วงจรที่หนึ่งแล้วก็ตู้วงจรที่สองเนี่ย ผลรวมของกำลังไฟเนี่ยจะต้องไม่เกินขนาดของมิเตอร์นะคะ
ซึ่งสามารถให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาคำนวณไฟโหลดที่บ้านได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันบ้างค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยสามารถให้ประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ยมีมิเตอร์กันได้ถึงสองมิเตอร์เลย เพราะฉะนั้นมันจะแยกจากกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ มิเตอร์เดิมก็ต่อกับตู้คอน sumer เดิม ซึ่งเราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะคะ เราก็สร้างวงจรที่สองขึ้นมาใหม่เป็นตู้คอน sumer ใหม่เนาะ ต่อเข้ากับมิเตอร์ใหม่ไปเลย ซึ่งที่บ้านชนนะคะ ก็เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนาะ ซึ่งชนขอมิเตอร์ลูกที่สองเป็น TOU ขนาดแค่ สิบห้าทับสี่สิบห้า ก็เพียงพอแล้วค่ะ เพราะว่าชนใช้แค่ชาร์จรถอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้ใช้รวมกับบ้าน ซึ่งข้อดีของการที่มีมิเตอร์สองลูกเนี่ยก็คือค่าไฟมันจะมาสองบิลค่ะ มันจะทำให้แยกค่าใช้จ่ายกันได้ชัดเจน
เพื่อนๆพอจะเข้าใจยัง <laughs> ว่าวงจรที่สองเนี่ย เออทำไมต้องติดแต่ละคนต้องติดไหมนะคะ ก็ ก็ดูแล้วกันว่ารูปแบบบ้านเราเป็นยังไงเนาะ แล้วทำไมชนถึงเลือกวงจรที่สองล่ะ ทั้งๆที่บ้านชนอะเป็นมิเตอร์สามสิบทับร้อยอยู่แล้ว ที่สามารถที่จะติดตั้งได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายวงจรที่สองแบบ เกือบหมื่นหมื่นกว่าบาทอะอืม ค่าติดตั้งวงจรที่สองหมื่นกว่าบาท นี่ไม่รวมค่ามิเตอร์ TOU อีก สี่พัน กว่าบาทนะคะ เออทำไมล่ะ ก็เป็นเพราะว่าคอน sumer บ้านชนนะมันอยู่หลังบ้าน มันไปอยู่หลังบ้าน เพราะว่า ถ้าชนจะต่อจากตู้หลังบ้านมาข้างหน้าบ้าน มันก็ต้องเจาะทะลุบ้านมา ซึ่งมันจะเกิดความไม่สวยงามเลย เนาะ ชนก็เลยเลือกที่จะเดินเส้นใหม่นะคะ จากเสาไฟบ้านเนี่ยเข้าโรงรถเลย ซึ่งมันใกล้กว่า ก็ยอมเสียตรงนี้เพราะหนึ่งความสวยงามด้วย สองก็จะเป็นเรื่องแยกค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ สาม ก็คือเป็นการประหยัดระยะยาวด้วย เพราะว่าชนขอเป็นมิเตอร์ TOU เนาะ มิเตอร์ TOU เนี่ยมันย่อมาจาก time of use นั่นก็คือใช้ให้ถูกเวลานั่นแหละ มันก็จะมีช่วง peak แล้วก็เป็น <laughs> ช่วง off peak นะคะ ซึ่งถ้าเราชาร์จรถในช่วง off peak เนี่ย มันจะทำให้เราอะได้ค่าไฟที่ถูกลงเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณหน่วยละ สอง บาทกว่าๆเนาะ จากจากเดิมอะถ้าเกิดสมมติชนใช้มิเตอร์บ้านธรรมดาเนี่ย ก็จะ หน่วยละ สี่ บาทกว่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นชนก็เลยขอติดตั้งมิเตอร์ลูกที่ สอง เป็นมิเตอร์ TOU เพื่อที่ค่าไฟในการชาร์จรถของชนเนี่ย จะยังเป็น เอ่อจะเรียกว่าอะไรจะได้ถูกลงครึ่งหนึ่งเนาะอืมแล้วมิเตอร์ TOU ที่บอกว่าเป็น peak กับ off peak อ่ะมันคือ ช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ ช่วง peak เนี่ยก็จะเป็นช่วงจันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงถึงสี่ทุ่มเนาะ ส่วนช่วง off peak เนี่ยก็จะมีหลังสี่ทุ่มไปจนถึงเก้าโมงเช้าเลยของทุกวันธรรมดานะคะจันทร์ถึงศุกร์ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ วันนักขัตฤกษ์เนี่ยก็คือสามารถชาร์จได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ซึ่งชนรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ ชนมากกว่านะคะ ก็เลยให้การชาร์จรถเนี่ยเป็นการใช้มิเตอร์ TOU แยกออกไปเลย เย้ ตอนนี้ทีมช่างเข้ามาแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาห้าโมง
นัดกี่โมงนะครับ
<laughs> บ่ายสอง
แต่เขาก็
แต่โอเค คือ
อืม
มีเอ่อเขาเรียกว่า อัธยาศัยดีแล้วกัน มาถึงก็อัธยาศัยดี
อืม
แนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพวกระยะสายไฟติดตั้งตรงไหนเนาะ เพราะว่าตอนแรกเราก็ ตั้งใจว่าเราจะติดหัวชาร์จตรงนั้น
อืมอืม
แล้วเราจะติดคอน sumer ใกล้ๆกับตัวกล้องวงจรปิดเนาะ
อ่า
สรุปแล้วมันไม่ได้เขาบอกว่าถ้าต่อวงจรที่สองอ่ะตัว wall charge อ่ะจะต้องอยู่ใกล้กับตู้คอน sumer ห่างไม่เกินหนึ่งเมตร
อืม
ก็เลยต้องอยู่ข้างกัน ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อย
คือ
แล้วก็ สิ่งที่เปลี่ยนออกไปก็คือตัวตัว rack ตัว rack มา
อะไร
มันมองเห็นบ้านเราไหม
เห็นเห็น โดนต้น silver oak บางเล็กน้อย
หรือว่ามองตรงนี้จะเห็นกว่า
ชี้ชี้ทางนี้แหละ
โอเค เอามามาข้างนี้
อืม
อันนี้ อ่ะ เราจะเห็นอยู่ว่า
เราจะซูมไปให้นะครับ
อ่า เราจะเห็นอยู่ว่าตัว rack เดิมบ้านเรามันจะอยู่สูงปี๊ดเลยใช่ไหม
อืม
เออ แต่คือว่าคราวเนี้ย ตอนแรกเรากะจะวางให้มันต่อกัน มันจะได้สวยงามเนาะ
อ่าอ่า
แต่ว่าบันไดมันไม่พออ่ะ
ใช่ใช่เหมือนแบบว่า
มันบันไดมันไม่ไม่ถึง เพราะมันสูงมากจริงๆ ก็เลย พอจะไว้กลางบ้านมันก็ไม่สวยอีก เพราะว่ามันเป็นแบบความ
ใช่ แบบจะโผล่ขึ้นมากลางหน้าบ้านมันก็แปลกๆนะ
ใช่มันมันแบบลองคิดดูว่าถ้าเป็นเส้นแนว rack แล้วมันอยู่กลางบ้านอย่างเงี้ย
อืมอืม
เส้นแนวนั้นอะแนวบ้านเราอะแล้วมันไปอยู่กลางอีกอันนึงมันก็แปลกใช่ไหม
อืม อืม ใช่เราก็เลย
ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยมาฝากไว้ตรงด้านข้างตรงนี้มามองตรงนี้
ข้างๆนั่นแหละที่เขากำลังขึ้นไป
นี่นี่เขากำลังจะเจาะเนี่ยด้านข้างตรงเนี้ยที่เราแขวนเฟิร์นอะ
ใช่ก็คือไอ้ตรง พื้นหนาๆนั่นแหละ
ใช่ ตรงนี้
นะจะมีที่เขาวางแหลกตรงนั้นได้
ใช่ เราก็จะเจาะตรงนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะดึงสูงขึ้นให้หน่อย
อืม ใช่เพราะว่าเหมือนเหมือนมีข้อกำหนด ของการไฟฟ้าอยู่
อ่าแล้วก็ต้องทิ้งสายให้การไฟฟ้าอีกห้าเมตรเนาะ
อืม
โอเค เขากำลังเริ่มเจาะกันละ เสียงจะเริ่มดังแล้วนิดนึงนะ
ต้องขออภัยเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
ครับ ขออภัยจริงๆฮะ เพราะว่าต้องมาทำวันนี้จริงๆ ไม่มีคิวเลยจริงๆ
ประมาณช้าด้วยครับ
เออ
ขออภัย
<laughs>
ต้องไว้ตรงนี้เนาะ
อืมเขาคิวเขาต้องถ่ายรูปไว้
โอเค เปิดแล้วใช่ไหม ครับเปิดแล้ว
เปิดแล้ว ในกล่องก็จะมีเครื่อง มีแค่นี้กับตัวการ์ดเลย ส่วนอันนี้ซื้อมาเพิ่ม ที่แขวน <laughs> ที่แขวนสายแล้วก็เก็บหัว เชีย
จะเดินเลาะมาตรงนี้นะครับ
มาที่ใช้นะนี่ก็มีแหลกแหลกแหลกสามช่อง
อืม
หนา
กี่มิล
น่าจะสี่มิล
อืม
แล้วก็ลูกแหลกสองลูก
อืม
เนี่ยลูกละสิบห้าบาท
ถ้าสูงบน
แล้วก็เราก็จะเป็นเจ้าของบ้านตัวป่วนนะ เราจะคอยแบบว่าสอดส่องว่าเขาใช้ของเท่าไหร่แล้วเราก็จะติ๊ก
ใช่
ไปบอกเพื่อนๆว่าถ้าเกิดไปเพื่อนๆไปซื้อของเองอาจจะต้องราคาเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เราก็รู้มาแล้วว่าเขาใช้สายร้อยสายไฟเบอร์ยี่สิบห้านะจ๊ะ
ใช่ อืม
เนี่ยนะจ๊ะ
ใช่เป็นท่อท่อท่อสายไฟ
ใช่ ส่วนอันนี้แท่งกาวนะ
กาว
แท่งกาว สองจุดสี่ เมตร แต่ที่ชนไปหาไม่มี
ใช่
สองจุดสี่ เมตร มีแต่สามเมตร
ใช่ไม่รู้
อืม วิธีการติดดูเลย อ่ะ ใส่ลูกแหลกเสียบ แล้วก็ขันปิด นี่เราจะเป็นการสอนให้ทุกคนสามารถต่อต่อวงจรที่สองได้เอง
โลโลเร็วโลมาดูงานโลมาเช็คงานดิเช็คงาน เออไม่ใช่เช็คของเช็คเช็คงานเช็คงานเออเออเช็คงานด้วยเช็คงานเออนั่นเช็คคนละเช็คงานเช็คงานเออ เช็คหมดแล้วครับเรียบร้อย ผ่านเดินกลับมาละ เช็คแล้วว่าผ่าน
สายไฟ ขนาด สิบหก
อันนี้
อืม ตัวนี้ อันนี้คือ P-form ครับ
อืม
เอาไว้พันลูกแหลก กับสายไฟ
อันไหนสายดินคะสีน้ำตาลเหรอ
อันนี้
อันนี้อ๋อสีเขียว แล้วอีกสองเส้นเป็นสายอะไร
นิวตันอันนี้เฟสครับ
คนนอนแมงแมงอยู่ตรงนั้น
เริ่มแรกคืออย่างนี้นะครับก็คือพอมาเสียบใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับ
อ่าครับ สีเขียว
บัตร
พร้อมใช้งาน
ใบไหนที่แตะ ชาร์จคือใบนั้นต้องกดยกเลิกนะฮะใบนั้นต้องเป็น
อืม
เพราะมันจะมี
ไม่สามารถใช้คนละใบได้
สองใบ
โอเคครับ
โอเคนะฮะ มันจะมีเสียงแป๊บหนึ่งเนี่ยมีเสียงอย่างเงี้ยก็คือ
ฟืด
ไฟอันนี้คือไฟเข้าแล้วครับ
อืม
ขออนุญาตเปิดรถนะครับ
ได้ได้ได้
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หกจุดสอง กิโลวัตต์
โอเคทิ้งกระแสสามสิบแอมป์ถ้าเฉพาะฉุกเฉินนะครับ สมมติว่าบัตรหายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปุ่มอยู่ข้างล่างเนี้ยลองลองสัมผัสดูก่อนนะ อ่า อ่าใช่ครับ ถ้าฉุกเฉินอ่ากดถ้ากดปุ๊บ
อ๋อกด
มันจะตัดเลยแล้วเราจะสามารถเอาที่ชาร์จออกได้
อืมโอเค
แต่ไม่ไม่จำเป็นอย่าใช้นะครับ
ครับ
แต่พอเรามุดเราพอเราออกเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่าเราขับออกไปออกไปข้างนอกกลับมาปุ๊บเราก็เอามาสายชาร์จมาใส่อย่างเดิม
ตอนฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ
แล้วมันจะมีตรงนี้ครับ มามาตรงนี้ครับ หมุนปุ่ม emergency อ่ะ อ่าครับหมุน
หมุน reset อะนะ
อ่าใช่ครับ
อืม
อ่าโอเค ปุ๊บพอเห็นเสียงแป๊กเงี้ยก็คือมันจะกลับมาชาร์จเหมือนเดิม
อืม
อันนี้ใช้คือใช้ยามจำเป็นนะครับ พยายามใช้บัตรนะครับ
<laughs> บอกฉุกเฉินใช้ฉุกเฉินตลอดเนี่ยมันมีปัญหานะ
โอเคนะครับเครื่องปกตินะฮะ โอเคผมปิดนะ
ครับ
โอเค
ผมลองนานไม่ได้มิเตอร์พี่เนี่ย
โอเคอันนี้คือเสียงก็คือโอเคเราสามารถเอาที่ชาร์จออกได้แล้วครับ
อืม
อ่าลองดู
โอเคปลดล็อก
ครับ
ครับ
เพราะว่าตัวใหญ่ตัวเดียวก็ได้ครับ
อืม
จะจำเป็นต้องปิดตลอดไหมครับทุกครั้งที่ไม่ใช้
แล้วแต่ลูกค้าครับจะปิดตลอดเลยก็ได้ครับถ้าปิดตลอดก็ดีนะ
อ๋อเหรอ
เอาคุยกันง่ายๆ
อืม มาสรุปค่าใช้จ่ายวงจรที่ สอง กันค่ะ อย่างที่ชนบอกไปในตอนแรกเนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ต่อวงจรที่ สอง แล้วต่อเครื่องชาร์จเข้ากับตู้คอน sumer เดิมของบ้านเนี่ย ก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ แต่ว่าบ้านชนเนี่ยทำการเดินวงจรที่สองเนาะ ซึ่งชนได้ใช้บริการต่อวงจรที่ สอง กับทางศูนย์รถเลยนะคะของเรเว่โดยมันจะมีแพ็กเกจให้เลือก สอง แพ็กเกจนะคะ คือแพ็กเกจ หกพัน สำหรับสายไฟขนาด สิบ square มิลนะคะ แล้วก็แพ็กเกจ เก้าพัน สำหรับสายไฟ สิบหก มิล ซึ่งชนอะแนะนำให้เพื่อนๆเอา สิบหก ไปเลยค่ะ สายไฟยิ่งใหญ่ยิ่งดีค่ะ ซึ่งในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีตามช่องแรกเลยที่ชนเขียนให้เนาะ ซึ่งสายไฟเนี่ยจะต้องไม่เกิน สิบห้า เมตร แต่พอดีว่าที่บ้านชนอะใช้เกินไปนะคะ เก้า เมตร ใช้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เมตร ก็เลยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ ส่วนที่เกินมา เก้า เมตรเนี่ยคิดเมตรละ สามร้อย บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แต่พอดีว่าเขาลดให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็เลยจ่ายไป หนึ่งหมื่น บาทถ้วนค่ะ แล้วชนก็ได้ทำช่องที่สามมาให้เพื่อนๆด้วยนะ นั่นคือราคาของที่ตลาดนะ เพราะว่าชนไปสืบเสาะมานะคะว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยราคาเท่าไหร่ ไว้สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากที่จะไปซื้อของเอง แล้วก็ค่อยจ้างค่าแรงกับช่างนอกนะคะ ส่วนค่าแรงกับช่างนอกเนี่ยชนไม่รู้จริงๆนะคะว่าแต่ละช่างคิดเท่าไหร่ แต่ค่าของทั้งหมดที่บ้านชนใช้เนี่ยถ้าตีเป็นราคาตลาดอะอยู่แค่ สี่พัน กว่าบาทเองค่ะ หลังจากติดตั้งเสร็จชนก็รอการไฟฟ้ามาตรวจนะคะ ซึ่งก็รอประมาณแค่ สี่ วันค่ะ การไฟฟ้าก็มาตรวจแล้วก็ให้เราไปจ่ายค่ามิเตอร์ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะมีในส่วนของค่าตัว เจ็ดร้อย บาท ค่ามิเตอร์อีก สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็มีค่า แวต นะคะ ส่วนกรณีที่เพื่อนๆที่เป็นเจ้าบ้านไม่ได้ไปเองเนี่ย ก็จะเสียค่าอากรสแตมป์อีก สี่สิบห้า บาทค่ะ ซึ่งชนเสียให้การไฟฟ้าไปทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดศูนย์ สตางค์ค่ะ มาสรุปขั้นตอนการติดตั้งอีกทีหนึ่งค่ะ อย่างแรกเลยคือเพื่อนๆจะต้องรับรถมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเอกสารรถแล้วก็สเปคเครื่องชาร์จไปติดต่อการไฟฟ้าว่าจะขอมิเตอร์ลูกที่สองเพื่อสำหรับการติดตั้ง เครื่องชาร์จรถ อี วี หลังจากนั้นก็รอคิวการติดตั้งเครื่องชาร์จ แล้วก็รอให้การไฟฟ้ามาตรวจว่าเราติดตั้งถูกต้องหรือเปล่า ถ้าผ่านแล้วเราก็ไปจ่ายค่ามิเตอร์ หลังจากนั้นการไฟฟ้าก็จะมาติดตั้งมิเตอร์ให้ภายใน สามถึงสี่ วันค่ะ ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ชนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชนทำคลิปต่อไปด้วยนะ ขอบคุณค่ะ